ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา ต่อกล่องตัวนี้กับมอเตอร์ DC ตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบสายทั้งหมดนะครับเปิดสวิตช์นะครับ เร่งเลย นี่นะครับคือวงจรนะครับ ใครอยากรู้ว่าสายไหนเป็นสายไหนแคปไว้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลย แล้วก็จะอธิบายนะครับ ตัวนี้เป็น สวิตช์กุญแจนะครับ on off นะครับ ก็ดู ไอตัวนี้ประกอบไปนะครับ แคปไว้นะครับ on off ก็จะบอกสีเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปัดนะครับ หน้าปัดบอกสถานะโวลต์นะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลก็จะ บอกความเร็ว ถ้าเป็นไมล์นะครับ จะบอกความเร็วด้วยนะ ตัวนี้เป็นเบรกนะครับ เป็นสัญญาณเบรกที่ไปท้ายนะครับ เวลาเบรก อันนี้เป็นตัวกำเบรกนะครับ ก็ใช้สวิตช์ ตัวนี้นะครับ ไฟ 24 โวลต์นะครับ แบต 2 ลูกเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนสายมอเตอร์ก็นี่นะครับ น้ำเงินขาวนะครับ สายคันเร่ง speed นะครับ speed ก็ จะเป็น 3 เส้นนี้นะครับ โอเคครับ มาลองกันเลย เปิด ไฟทำงานนะครับ มันจ้าเกิน ไฟทำงาน แล้วก็เร่งเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเบรกนะครับ เบรกแล้วไฟเบรกจะขึ้นนะครับ ไฟหลอดนี้นะ อันนี้คือเบรกนะครับ เบรกเราเร่งไม่ได้นะครับ จนกว่าจะปล่อยเบรกนะครับ ปล่อยเบรก เร่ง กำเบรก หรือเราขี่ไปแล้วกำเบรกก็เร่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกำเบรกนะครับ ปึ๊บไฟเบรกขึ้นนะครับ ตรงนู้นนะ ปิดตอนนี้เร่งค้างไว้อยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากำนิดนึงแล้วก็ยังเร่งอยู่นะ ปึ๊บเขาก็จะทำงาน กำเบรกก็จะหยุด โอเคครับ คลิปนี้มาแบบสั้นๆ ไวๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ มีวงจรให้ดูนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ